จะมาบอกนะคะบอกเรื่องราวของการทำเสื้อเหมือนเดิมนะคะแต่ทำแบบอันนี้เนี่ยบางคนนะคะมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะคือคิดขึ้นมาได้ว่า นะเรื่องนี้ เราเองสมัยก่อนเราก็ทำไม่เป็นเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เสื้อตัวหนึ่งที่บานเป็นทรงเอทรงหางหางมีหางอะไรอย่างเงี้ยนะคะการแยกบานทำยังไงแบ่งออกมาด้วยการแบ่งจากวงแขนลงไปแล้วชายเสื้อเราก็จะลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เส้นตัวนี้เป็นเส้นแบ่งลำตัวเสื้อของเราลงมาลงมาลงมานี่ครูชี้ให้ดูเห็นไหมคะแล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้แหละมันมีรอยต่ออยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะเพิ่มบริเวณนี้ให้มันบานออกมาตรงนี้เทคนิคตรงนี้จะเอาไปใช้ที่ตัวเสื้อตัวกระโปรงก็ได้นะคะเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะแยกตรงนี้ให้ดู ชิ้นนี้นะคะจากเส้นนี้เนี่ยบานออกมาตรงนี้แล้วรอยต่อจากตรงนี้เราก็จะเอาตัวนี้บานออกมาทางด้านนี้ คือตัวนี้ในขณะที่กระดาษมันทับกันอยู่มันเกยกันอยู่ แล้วก็ไปทางด้านนู้นเลย มาถึงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาตัดมา เราไล่ตามเส้นไปเลยแล้วก็มาชนเส้นนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้คือการซิกแซกเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดแต่ให้เรา จากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มกระดาษเหมือนซิกแซกซิกแซกออกไปนะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะตัดจนมาถึงต้นแนวแหลมอะ จนถึงแนวแหลมของเราสรุปแล้วอย่าตัดกระดาษส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้งเลยนะคะยกเว้นเกล็ดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมาจับชนกันมันก็จะเข้ารูปพอดีใช่ไหมคะแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ถ้าเสริมให้เต็มมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการเหมือนนี้เราขีดใหม่ให้มันเป็นแบบนี้ ใครเส้นนี้เดิมเส้นข้างล่างเป็นเส้นเดิมแล้วขีดลงมา มันกลายเป็นว่าจากที่เราจะตัดเส้นนี้คือตามปกตินะคะเราตัดเส้นนี้ออกมาแล้วมาเพิ่มบานอย่างนี้เลยได้ไหมได้แต่เรานะคะจากเดิมที่เราตัดมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เสริมไปแล้ว นะคะทีนี้เราก็ยกชิ้นล่างขึ้นมา แล้วก็ เสริมตรงส่วนนี้เข้าไปเห็นไหมคะ เราก็เสริมเข้าไป แล้วก็ทำให้เต็มมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะขีดมันนี่ เติมให้เต็ม นะเสร็จแล้วเส้นนี้ นี่เอามาขีดอย่างนี้ มันก็จะเป็นแนวเดิมของเราที่เป็นเส้นเดียวกันนะคะยกขึ้นยกลงอยู่นี่แหละ เนาะเส้นไป เห็นไหม ดังนั้นจากเดิมที่มันแค่ตรงๆเป็นเสื้อตรงอย่างนี้ธรรมดากลายเป็นว่าพอเวลาเราเย็บเนี่ยเอาเส้นนี้กับเส้นนี้มาต่อกันเห็นปะ เพิ่มบานได้เยอะไหม